สวัสดีครับผม โยสุรุวะหรือโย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 กระต่ายแสบว่าวันนี้หลังสงกรานต์ครับไม่รู้ก็ไปไหนก็มาดูบอลนัดตกค้างครับของไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก คู่ระหว่างแบงคอก ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ เจอกับ ลำพูนวอริเออร์โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าสนามครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันโอเคครับไปกันครับ โซนอีนะครับ ใบเดียวครับ ขึ้นด้านนี้เลยใช่ไหมครับ โอเค
ใส่ไม่ได้หรอ
ไป ไปเดี๋ยวเราขึ้นสนาม เดี๋ยวครับสนามธรรมศาสตร์รังสิตครับ
เสาแรกโหม่งได้แล้วเอางูปัดไม่ออกครับนนท์หนึ่งต่อศูนย์เลยครับเอเวอร์ตันครับทำประตูให้กับทรูแบงค็อกนำไปแล้วครับ
เกมแบงคอกก็ทรูแบงคอกก็นำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวบรรยากาศครับแบงคอกก็ทรูแบงคอกก็ยิงนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ วันนี้ได้เร็วครับ
ตาวัวเฟเรล่าครับ มีผู้เล่นแบงคอกได้ขวางอยู่ ยังจะฝืนไปครับได้เปิดเสาแรกมงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สอดมามงสวยจริงๆครับอัครพงษ์พุ่มวิเศษครับ
ได้นะ ลำพูนมงเข้าแล้วครับ อันเนี้ยมันอัครพงษ์นะเว้ยเจอัครพงษ์ เล่นดีเนี่ยแม่งต้องซื้อตัว ลำพูน ตีเสมอ
ไม่ดีโดนยิงสวนลูกนี้แล้วตุงตาข่ายเลยครับโอ้โห นนท์ม่วงงามครับแม่ไปแจกของขวัญให้กับทรูแบงคอกแล้วเป็นลุงรัฐเลยครับ
ผิดพลาดเหรอว่าผิดพลาดเหรอ
ประตูเตะออกมาไอ้นี่ยิงฉุนทีเดียว
เออประตู อ่ะความผิดพลาดของประตูครับ ลุงรัฐครับ โอ้เสียดาย เช็คแดงเช็คแดง เช็คใบแดงครับ ทด
การแข่งขันในครึ่งเวลาแรก สี่ นาที
ทดเวลาครึ่งแรกครับสี่นาที
ข้างหลังอะแดง
เหลือง รอดรอด รอดไปแค่ไปเวลาครึ่งแรกครับ ทรูแบงค็อกก็นำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง ทอมเปียกองหลังของทรูแบงค็อก ทอมเปีย สวัสดีครับ อันนี้เรานั่งเลยเวลามาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณสักยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีใกล้นาทีเจ็ดสิบละ
น่าจะได้ประมาณ
อันนี้หยามครับเชียร์สองสโมสรแต่เป็นแฟนพันธุ์แท้ทรูแบงค็อก
ถ้าเหลือยี่สิบนาทีได้
อัน อันนี้สองสองอะเนาะ
สองสองประมาณสองสองอยู่ครับ
ใช่เดี๋ยวเราขึ้นกันนะ
ครับ
นี่ถ้าใครมาใครไปก็มาทักได้นะครับเนี่ยแล้วถ้าเป็นพวกบีจีมาเดี๋ยวสยามจะดูแลให้เต็มที่เลย
นี่ไงแต่งั้นจะยาก นี่ใส่นี่ไปเลย
เฮ้ยโอ้โหตายเลยอะไรเนี่ย
เอาเลยพี่แบบมาจากแก้วเลย
เฮ้ยไม่ใครใครยิงได้กินแล้วบอกใครยิงตีเหมือนนะ
โกแบโกแบ
ชื่อเอาไป
โอเคครับนี้มากับน้องใหม่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันโอเค
ออสมาน แล้วลงมาได้จริงเลยโอ้โห ลูกไฟบรรลัยกันครับอนันต์ยอดสังวานโอ้โห ตุงตาข่ายตีเสมอสองประตูต่อสองครับสวยจริงๆครับลูกนี้
นี่ครึ่งหลังครับขึ้นมาช้าหน่อยอันนี้ก็สองสองอันพีเจ็ดห้าครับ นี่พักแบกครับ ยิงไม่ยิงเว้ย ไม่ยิงไกลเลยอ่ะ
ไอ้หลุย
ยิง
ยก
สวย
พี่สวยเป็นคนปั้นมันมาเนี่ยใช่เนี่ย
ชุดจริงอ่ะนี่โฟร์แบร์โฟร์แบร์ โอ้
ไม่ได้สักทีอ่ะแต่มา
ทดเวลากี่นาทีอ่ะหกนาทีทดเวลาหกนาที
ไอ้หน้าชิบหายหลุยอ่ะ
แอนมา วีอาร์ หมดเวลาการแข่งขันครับ ทรูแบงค็อกก็เปิดบ้านเสมอกับลำพูนวอริเออร์ไปสองประตูต่อสอง นี่ครับนี่คือภาพบรรยากาศครับโอเค มากลับกันครับเดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ครับ ลำพูนครับแฟนลำพูนครับ น่าจะมาประมาณยี่สิบสามสิบคนนะลำพูนกี่คนวะใหม่
ฮะ
กี่คนวะยี่สิบกว่าคน อันนี้นักเตะลำพูนครับเดินมาขอบคุณ แฟนบอลของทรูแบงค็อกครับ อันนี้นักเตะลำพูนครับ อันนี้นักเตะแบงคอกครับก็มาขอบคุณแฟนบอล นะครับ แฟนบอลมาขอบคุณแบงคอกแต่แบงคอกอะเร็วที่สุดละเนี่ยเป็นไงแบงคอกก็เปิดบ้านเสมอ ลำพูนวอริเออร์ไปสองประตูต่อสองครับโอเคอันนี้ก็มาน้องใหม่ครับ เป็นไงครับวันนี้เสมอเสียดาย
เออเสียดายครับจริงๆอยากให้ทรูชนะเพื่อเบบี้กับบุรีรัมย์หน่อย ถ้าแบบนี้คือจบเลย
ใช่ป่ะ อันนี้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่สามแต้มเนาะ
ตามหลังสามแต้ม
โอเคครับจากที่เหลือหนึ่งแต้มกลายเป็นสามแต้มเลยครับโอเคเดี๋ยวนัดหน้าเดี๋ยววันเสาร์เจอกันที่บีจีโอเค